ฮะ วันนี้เอาข้าวมาฝาก
เอามากินข้าวเด้อ เออ เอากินแค่คนละ เออ กินดีดีคนละ เอากินไปกินไปไม่ต้องกลัว
กินไปกินไป
เออเออคนละ โอ้หิวหิวแห้ง
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
หิวแห้ง
เบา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 
เออเออ ก็ไปกินน้ำที่นู่นในอ่าง
กินข้าวแล้วไปกินน้ำเด้อ เดี๋ยวค่อยวิ่งตามไปเด้อ อีกเพื่อนอีกตัวหนึ่งไปไหนไม่มา ว่าจะเอามากินด้วยกัน ปู๊ บ่ได้หิวข้าว
หิวแห้ง
คุณนะ เอากินให้อิ่มเด้อ เดี๋ยวเขาไปก่อน วิ่งตามไปเด้อ บุญส่งหันมาหน่อย บุญส่งอ้อยจ้า เรามาแต่เช้า แล้วก็ตอนสายๆก็จะไปน้ำมันค่ะ อยากมาเก็บเนาะ ต้องมาเก็บแต่เช้านะคะ ดอกเจียวขาวดอกแรกนะคะ นี่ อีกสามดอกเรียงกันเลย นี่ดอกงามๆเลยจ้า ไม้เก่าไม้เดิมนะคะ เมื่อวานนะ ที่เมื่อวานเลยนะ นี่ สี่ดอกพุ้นนะ
กำลังงอก
นั่น กำลังขึ้นอ่อนๆเลยจ้า นี่ดอกหนึ่ง กำลังขึ้นอ่อนๆเลย ถึงนู่นขาวๆ อันนี้ดอกหนึ่ง ถุงเปิดปากดีๆ เนาะ เดี๋ยวพุ่นดอกหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเอา นี่ดอกหนึ่ง นี่ อันนี้ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ อู้ ดอกอย่างใหญ่อ่ะ อือหือ อวบๆเลย
อวบขนาดดอกนี้ งาม เป็นปากเป็นคำ
นี่อยู่ใกล้กันเลยนะ เนี่ย นะ เก็บตรงนู้น เนี่ย สองดอก เอา
โอ้โห มันกำลังอ่อนๆ
เดี๋ยวค่อยเก็บตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไป นี่ นี่ อันนี้ดอกบักงามเลย เออ รอก่อน นี่ อี ปุ๊บ โอ้ ปฏิโท ป้าชะอ่อน อูนา โอ้ ป๊าด โอ้ อย่างสวย ไปไป โอ้ พี่น้อง เบิ่ง
เจ๊ครับ
เอายังดอกใหญ่คักแท้ ดอกใหญ่พุ้นนะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย สะออนเนาะ เมื่อวานเฮาบ่ได้มาตรงนี้เด้อเนาะ
บ่ บ่ได้มา
อย่าขาดเด้อ อุ้ย บ่แม่น อู้ ปูนพุ้นนะ <laughs> ป๊าด โอ้ แมงเข้าตา ป๊าด โพดโพดอกกระเจียว ป๊าด บ่มีใบไม้ใหญ่เด้อ เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อน ดอกหนึ่ง นี่ เห็นบ่ นี่
หมดละ
โอ้ มดแดง ป๊าด มื้อนี้เฮาคือสิมีดอกเจียวหลายแท้ โอ้ เห็นมีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ
กำลังออก
บู๊ อวบๆ เลย อย่าเบิ่งหน้าคนเก็บเด้อ ขี้ร้าย
เห็นบ่ เห็นแวบ
ๆ ไหน นี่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  ค่อยว่าค่อยเห็นแวบๆ ตรงไหนนี่ ตรงไหน นี่มานี่ นี่ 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 มีอีกพี่น้องเอ้ย จะแม่นดอกใหญ่ใหญ่ เนี่ย เห็นบ่คุณตรง
โอ้โห
เดี๋ยวเห็นบ่
เห็น
บ่
มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่
มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ เด้อ กินถุงดีๆ ก่อนนะ น่ามาบ่ถึง 10 นาทีดอกเนี่ย ย่างบ่ทันถึง 10 นาทีเด้อ บ่ต้องถ่ายดากเลยเด้อ ถ่ายไปเทิงสิพอ นี่มานี่
โอ้ ดีไง
นี่นี่นี่ อันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน นี่มันหลาย นี่ อย่าไกลหลาย มันกล่องนี่มันขยายโลกโพด นี่พี่น้อง โอ้ย พุ้น พูดอีกดอกหนึ่ง เก็บบ่ทันหมดเด้อเนี่ย ตามคิวเด้อนี่ เห็นหลายแล้ว เห็นมาไว้หลายดอกแล้ว นี่ ไม่ค่อยกระตัดผิดพลาดอีกละ นี่สองดอก หนึ่ง เออ
โอ้ ดอกนี้ข่อยบ่เห็น ย่างกายเสยอยู่ สองดอกตอนนั้นคู่กัน
พูน
นี่
เออ ดอกน้อย พูนข้างใน
ใส่อีก ข้างในอีก โอ้ ยายผึ้งนี่มื้อนี้ตาดีขนาดครับ
โอ้ย เห็นแต่ตาตีบจังซี่ ตาดีเด้อ
เอ้ย หมานครับ ยายผึ้งหมานมื้อนี้
โอ้ นี่ไผพาเพื่อนๆเก็บเอา เก็บเอาดินี่ พุ่น พุ่น ดอกหนึ่ง พุ่น พุ่น
โอ้ เพิ่น <laughs> เอา คือแนมมาอยู่คือบ่เห็นวะ
เอ้ย เจ้าตาบ่ดี
เออ โอ้ย แม่นอีหลีล่ะครับ
โอ้ย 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 โอ้ย
ดาบหลาย
โอ้ย นี่
เออ
โอ้ย มีแต่ดอกอวบๆ
นี่
นี่ เห็นบ่ นี่ หาดีๆนะ หา
เห็นบ่ เอาครับ นะครับ <laughs> แม่ผึ้งเห็นบ่เนาะ ดอกนี้ เห็นแล้วบ่ โอ้ย ตาดีอยู่ตัวนี้ไหม
แหม
นั่นน่ะ โอ้ มันดี
อย่าว่าแต่ข่อยตาหน่อยเอาเนี่ยบ่เห็น มาแป๊บเดียว แป๊บเดียวกว่าเมื่อวานอีก เอา เมื่อวานยังว่า
เห็นอยู่นี่แหละ เมื่อกี้แวบๆ แหละ นั่นแหละ
มันสิคู่กันตลอดเลย
จะเกิดมา
อันไหน
เห็นว่าบัดนี้
ที่ว่าใหญ่ๆ โอ้
นะครับ แม่ผึ้ง
สองดอก ดอกนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่ง บ่มีแนวบัง แนวปก แนวปิดเลยเด้อ
โอ้ ดอกนี้ก็งามดิ
โอ้ สองอัน
สองดอก
โอ้ย ยอดเลย ยอด ยอด
ครับ อีกดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย มันแค่สะอ่อน โอ้ย ดอกบักใหญ่ โอ้ ดอกงามงามแฮะ บ่มีฝนแต่ดอกกระเจียวงามเนาะ เออ แป๊บเดียว แป๊บเดียวอีหลี พุ้นน่ะ สิเตรียมถุงแล้ว สิเตรียมถุงแล้ว ยังว่ามีใบไม้ปิด แม่ผึ้งเจออีกแล้วจ้ะ นู่นดอกหนึ่ง ยังไม่ได้เดินไปนะ มองไปก็เห็นนะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวพาไปจ้า เดี๋ยวพาไป เราต้องมองสายตาระยะไกลนะ <laughs> ไม่ได้เดินไปหาก่อนแล้วมาถ่ายนะเพื่อนๆ อันนี้สดๆเลยนะ เออ ก็ยังว่าเห็นแล้ว เออ อ๋อ สายตาดีเนาะ นี่ โอ้ย หนาม เออ โอ้ย มุดป่าหนามคักๆ แห้งจะค่อยกิน นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกงามเลย
แม่ผึ้งเห็นอีกแล้ว
เห็นแล้วเนาะ จังว่า มันดอกขาวๆเนาะ มดกัด สาย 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 เปิดตาดีเนาะ โอ้ พูดอะ เกือบเหยียบ บอส พอ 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 พอแล้ว งามแล้ว พันนะ
โอ้ย เกือบเหยียบ
เกือบเหยียบแล้วเจ้า
สายว่องขวาเห็นดี
อยู่กับขา โอ้ย เพิ่นนะ กระเจียวมื้อนี้
ดอกงามๆ อยู่นี่
มีแต่ดอกงามๆ อวบๆ เด้อ หม่องเนี่ย เนี่ย ที่เดิมอ่ะ วนไปวนมาเนี่ย ดอกมีแต่ใหญ่ๆ เลยอ่ะ ป๊าด พี่น้อง พี่ผึ้งก็ย่างอ้อมไปอ้อมมานะ ตรงที่เก็บเยอะๆ เมื่อกี้ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ สะออน นี่ไง อยู่ข้างต้นไม้นี่ไง ได้เร็วมากเลยวันเนี้ย เร็วกว่าเมื่อวานอีกนะ กินน้ำก่อน พูดนะ เสียงคน ก่อนเมื่อย มีคนนะอยู่รอบๆ
นี่ครับผลงานเมื่อกี้
แป๊บเดียวเอง อ่ะ กินน้ำบ่
กิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ล้ม โอ้ เก็บเนี่ยผักติ้วกัน อ่อน แต่ดอก แต่ใบใหญ่ เก็บไป เก็บไป โอ้ บุญทรงบ่เห็นอันนี้ แต่บุญทรงเห็นอันหนึ่ง
หน่อหน่อย
เห็นทั้งคู่ โอ้ย ป๊าดนะ เพื่อนๆ เห็นไหม ขาวๆ จูนพูนนั่นนะ โป๊ด ข้างทาง อ๋อ เห็นป่ะเนี่ย ขาวจั๊วะ สองดอกไปนี่ สองดอกคู่กัน เนี่ย นี่ สองดอกคู่กัน ใส่อีก โอ้ มันทรงตาดีเนาะ
นี่ดอกเขียวแดง
คุณนะ โอ้ย อุ้ย เก็บกินอยู่บ้าน นี่
กินดี
บีมชอบกินผักป่า <laughs> เด็กเด็กน้อยอีหยังมากินผักป่าบีมอะ แนวหมู่นี่อะบีมมักมัก กินเป็นหมด นี่กำลังออก นี่ดอกบักใหญ่ นี่ อุ้ย หน่อบักใหญ่เลย อยู่ไสกะ อุ้ย บุญทรงก็เห็น ว่าจะเดินไปข้างหน้าต่อไม่ไปแล้วคนเยอะ เดินกลับหลังดีกว่า
อันนี้ดอกหนึ่ง
คุณน่ะ อุ้ย กำลังงามๆเลยเนาะ คุณดอกหนึ่งต่อกันเลย โอ้ย ไปข้างหน้าคนหลาย เลยหันหลังกลับไปหารถดีกว่า แถวนี้แหละมี วนๆเวียนๆ ใส่ นี่เฮาบ่ได้เคลียร์เนาะ ถ้าเคลียร์ก็สิเห็นเด้อ แต่บ่ได้เคลียร์
เห็นบ่
เออ เห็นละ น้ำ ใส่ เออ ดีนะกลับมาคืน นี่ ในดอกหนึ่ง บุญทรงตาดีเนาะ กินข้าวอิ่มเจ้าตาดีเนาะบุญทรง ตอนนั้นเจ้าตาบ่ดีเนาะ
แจ่วปลาแดกมันมีสายตา กับผักติ้วเนี่ยคักหลาย
ผักติ้วคาต้น
กินของสดๆ ธรรมชาติจังซี่แหละ
เออ
วนมาก็เห็นอยู่
จังว่าคิดฮอดตอนเขามามันได้หลายเด้อ บ่อยากไปไกลดอก มองทางเขานั่นแหละจะเห็น นู่นดอกหนึ่ง เพราะตรงนี้กำลังงอกอ่ะ ดอกแดงๆ หน่อแบบยังไม่มีดอกสีขาวอ่ะ เดี๋ยวเด้อ บุญทรงเรียกอีกละ เอ๊ะ ตรงนี้สามดอก นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง บุญทรงเดี๋ยวก่อนเด้อ แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง อู้ นี่ดอกงาม ดอกชมพูอ่อนๆ เลย อึ๊บ ดอกอันกระเจียว นี่ ไป บุญทรงเรียก โอ้ นั่นดอกหนึ่ง ยังบ่ทันได้ปิดกล้องอยู่เนี่ย สี่ดอกแล้ว เนี่ย เดี๋ยวก่อนเด้อ นี่ ดอกน้อย เดี๋ยวดูอีกก่อน ไหน ไปหาบุญทรง ใส่ตาก่อน
สองดอก
นี่ ดอกน้อยๆ ดอกกำลังอ่อน นี่ ป๊าด ตะปุตะปิตะโปะ
โอ้โห
ถ้าบายมานี่ก็เป็นสีขาว นี่สามดอก บ่ได้ ผักติ้วอ่อนๆ นี่ ผักติ้วอ่อนๆ เก็บไป กินที่จิ้มแจ่ว บักหลาย เอ้า มื้อวานเก็บไปน้อยเดียว มื้อนี้เก็บไปอีก กินแซ่บๆ ส้มแฮงบ่ บ่แฮงปานใดดอก ติ้วกินบ้าน เออ นี่ เบิ่งยอด แดงๆ อะนะ บุญทรงอ่อย ข้าแต่มาเก็บผักเด้อ <laughs> ยังไม่ได้ไปเอาน้ำมันเถื่อ เก็บก่อน ก็เวลาจัก 2 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง
แล้วมันขมอ่อนแล้วเลย
มันฝาด มันบ่ขม โอ้ย โอ้ย น้ำ อ่ะ พอละ นี่ ไป ไปเฮาเมือ ย่างเมือไป เห็นก็เก็บ บ่เห็นก็บ่เก็บ ไป ย่างเมือ ได้เวลากลับบ้านละ จะ 3 โมงแล้วจ้ะ กว่าสิออกพ้นป่า เดี๋ยว แม่ผึ้งออกมาจากป่าแล้วจ้า ตอนนี้เวลา 9 โมงตรงนะคะ ได้ดอกกระเจียวเท่านี้ก็เยอะอยู่นะ เปราะไม่ค่อยมี ได้ผักติ้วมาด้วยวันนี้ นั่งพักก่อน กินน้ำก่อนกลับบ้าน นู่น ผีเสื้อนะ นู่นผีเสื้อบิน เดี๋ยวแม่ผึ้งจะซูมให้ดู น่ะเหลืองๆนะผีเสื้อนะคะ นั่นนะ น่ะผีเสื้อ ผีเสื้อแตกตื่นบุญส่งไปถ่ายตรงนั้นนะ ดูบินไปทั่วเลยดูอะ ผีเสื้อตื่นบุญส่ง ผีเสื้อเยอะมาก